ต่วนค่ะ มีธงชาติคู่ธงในหลวงนะคะ ขนาดเบอร์ธง แปดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนตัวเสาธงสีน้ำตาลหัวบัวสีทอง ความสูงอยู่ที่ สอง เมตรค่ะ และก็ฐานที่เป็นลักษณะโค้งๆกลึงๆนะคะ ก็จะเรียกว่าฐานน้ำเต้าค่ะ ส่วนฐานสีขาวที่เป็นแฉกๆ อันนั้นเรียกว่าดอกรักนะคะ เสาธงก็จะเป็นหัวแบน มันจะไม่เหมือนกันนะคะ สองรุ่นนี้ราคาไม่เท่ากันด้วยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าแนะนำว่าสั่งล่วงหน้านะคะ สินค้านี้เน้นลูกค้ามารับเองหน้าร้านหรือว่าส่งจังหวัดใกล้ๆได้นะคะ เรียกรถมารับได้ถ้าแบบไกลๆยังไม่ได้ส่งนะคะ สนใจสินค้าดูราคาที่หน้าเว็บได้เลยนะคะ หัวข้อธงธงชาติเสาธงค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ที่ร้านสุ่มวัดให้ดูนะคะ จะสังเกตว่างานแฮนด์เมดงานมือแต่ละอันมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ ที่วัดให้ดูนี่แค่คร่าวๆเท่านั้นนะคะ จะได้รู้เป็นแนวทางว่าสินค้ามันหน้าตาประมาณนี้ ความสูง ความกว้างประมาณนี้นะคะ แต่วัดจริงก็บวกลบเล็กน้อยนะคะ งานมือประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นสเกลที่เป๊ะๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยว